ทำไมเวลามีปัญหาชอบร้องไห้
ไม่ได้ชอบ
แต่มันเป็น feeling อะ
ทำไมฉันถึงร้องไห้พร่ำเพรื่อนักวะ อะไรสะกิดนิดสะกิดหน่อยก็ไหลตลอดเลยอะแกช่วยฉันหน่อยดิ แกเป็นหมอนะเว้ย
ปัญหาของแกมันมาจากโรคภัยไข้เจ็บซะที่ไหนล่ะ มันมาจากความรู้สึก ชีวิตมีปัญหาปะล่ะ แกอาจจะมีลูกไม่ได้แล้วว่ะ
เพราะ
แกเป็นโรคมดลูกเก่า
อะ มันเก่าได้ด้วยเหรอวะ
ถ้ามันจะหมดอายุอ่ะ ก็รีบใช้สิวะ
แล้วจะให้ทำยังไง
คนเขาจะท้องเขาทำไงกันล่ะ
แล้วจะไปทำกับใครอ่ะ
นี่เรากำลังจะเสียตัวเหรอเนี่ย เอาหน้า จะได้ไม่เสียเที่ยวไง จะดีเหรอ มันอาจจะเพลินก็ได้ ยอมเขาตอนนี้ ก็ยอมเขาตอนแต่งงานแล้ว มันก็เหมือนกันนะเนาะ นี่กูพูดคนเดียวนะเนี่ย จักรจี อย่าถอดกางเกงอะไม่ถอดได้ไหมอะอย่าใส่ไปกว่านั้น อย่าใส่ไปกว่านั้น
ฉันไงเธอก็ง้อดีๆง้อฉันง้อฉันหน่อยนะ ตือนหน่อยสิ ไปไปหน่อยได้นะ ขอดีๆเขาแค่เป็นคนสำคัญ
ทำไมแกไม่อยากมีลูก
ฉันมีความรักได้แค่หน่วยเดียวอะ
อะ
ก็ถ้าเจอคนที่รักแล้วก็จะรักได้แค่ทีละคนอะแล้วถ้าวันหนึ่งมีลูก ถ้าต้องรักทีเดียวสองคน กลัวทำไม่เป็นวะ
นะคนดีเขาเพียงใจเธอมีฉันและแก
เราขอโทษนะ จะว่าจะด่าเรายังไงก็ได้อะ
ไม่ด่าเธอหรอก ไม่มีวันอะ
แล้วถ้าสมมติว่าด่าจะด่าว่าอะไรอะ
อีดอกเห็ดอีเตอร์แอปปะเนี่ยถามจริง ถ้าเป็นหวงตัว ถ้ากูมีแฟนนี่จัดไปเลยแบบแรกๆแต่งตัวแรงๆรักสนุกไม่คิดมากกลับบ้านดึกได้อีเห็ดเพาะ ถ้าเราจะด่าก็คงด่าประมาณนั้นนะแต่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 นี่เราไม่ได้ด่านะ คือสมมุติอะ
นะคนดีเขาเพียงใจเธอมีฉันและแก